จังหวัดร้อยเอ็ด โครงการเสริมสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขัน ด้านเศรษฐกิจ สร้างสรรค์การท่องเที่ยว การค้า การลงทุน และการบริการ กิจกรรมหลัก การพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปเป็นของฝากของที่ระลึก กิจกรรมที่ 2 จ้างเหมาพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปเป็นของฝากของที่ระลึก เพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปให้เป็นของฝากของที่ระลึก การดำเนินโครงการในครั้งนี้ดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ การพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองเกษตรอัจฉริยะ ท่องเที่ยวสร้างสรรค์ วัฒนธรรม สร้างมูลค่า สังคมพัฒนายั่งยืน และกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ที่ตอบสนองต่อวิสัยทัศน์จำนวน 5 ประเด็น ซึ่งเกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจ คือการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว บริการ การค้า การผลิต และการลงทุน และมีกลยุทธ์คือ พัฒนาผู้ประกอบการและเศรษฐกิจชุมชน และพัฒนา SME สู่สากล จังหวัดร้อยเอ็ดได้ให้ความสำคัญในการสร้างโอกาสทางการตลาด รองรับสถานที่ท่องเที่ยว หอโหวดร้อยเอ็ด เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย เพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปเป็นของฝากของที่ระลึกขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป 2. เพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้แก่ลูกค้า และสามารถเพิ่มช่องทางการตลาดได้มากขึ้น 3. เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ แก่ประชาชนในพื้นที่ให้มากขึ้น 4. เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปให้เป็นของฝากของที่ระลึก สำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจงแนวทาง การดำเนินงานแก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประดับแก้ว โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น ผู้เข้าร่วมการประชุมจำนวน 20 กลุ่ม กลุ่มละ 2 คน รวม 40 คน ภายใต้บรรยากาศที่เป็นกันเอง และสร้างสรรค์เนื้อหาครอบคลุมการวิเคราะห์ข้อมูลสินค้า การหาอัตลักษณ์และแนวโน้มการตลาด ผู้เข้าร่วมได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ วางแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกัน เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคทั้งด้านคุณภาพและความน่าสนใจ กิจกรรมในครั้งนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อยอดอย่างยั่งยืน สร้างมูลค่าเพิ่มโอกาสทางการตลาดให้แก่สินค้าโอท็อปร้อยเอ็ด พร้อมก้าวสู่ของฝากคุณภาพ เป็นที่จดจำระดับประเทศ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด จึงเดินหน้าสู่กระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์โดยดำเนินการลงพื้นที่เก็บข้อมูลผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน 20 กลุ่มที่มุ่งเน้นการยกระดับสินค้าที่มีอยู่เดิมให้ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดของฝากของที่ระลึกคัดเลือกวัตถุดิบและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์เฉพาะ พร้อมออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยสวยงามสื่อสารคุณค่าและเรื่องราวของสินค้าได้อย่างชัดเจนดำเนินการร่วมกับนักออกแบบนักพัฒนาและผู้ประกอบการในแต่ละกลุ่มอย่างใกล้ชิดเน้นความเหมาะสมด้านต้นทุนความยั่งยืนและความสามารถในการผลิตต่อเนื่องเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าและยกระดับภาพลักษณ์ผลิตภัณฑ์โอท็อปสู่ตลาดที่กว้างสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนและส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่นอย่างยั่งยืนก้าวต่อไปคือโอท็อปร้อยเอ็ดพร้อมเป็นของฝากไทยที่น่าจดจำในใจผู้รับ หลังจากการลงพื้นที่ร่วมพัฒนากับผู้เชี่ยวชาญได้นำไปสู่ต้นแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ที่สมบูรณ์จำนวน 20 ผลิตภัณฑ์โดยแต่ละกลุ่มได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนอัตลักษณ์และภูมิปัญญาเฉพาะถิ่นพร้อมด้วยดีไซน์บรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยใช้งานได้จริงและน่าสะสม ทั้งของกินของใช้สมุนไพร หัตถกรรม และของที่ระลึกช่วยยกระดับภาพลักษณ์สินค้าให้ดูมีเรื่องราวมีคุณค่าและแตกต่าง ต้นแบบเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการต่อยอดสู่ตลาดของฝากทั้งในและต่างประเทศพร้อมแล้วสำหรับการนำเสนอจำหน่ายสร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างแท้จริง เพราะการพัฒนาที่แท้จริงไม่ใช่แค่การสร้างผลิตภัณฑ์แต่คือการสร้างโอกาสให้คนในชุมชนได้เติบโตไปพร้อมๆกันจากจุดเริ่มต้นเล็กๆของภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ของฝากของที่ระลึกที่มีคุณค่าและเรื่องราวพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดยังคงมุ่งมั่นเดินหน้า พัฒนาอย่างมีส่วนร่วม และยั่งยืนเพื่อให้โอท็อปร้อยเอ็ด ก้าวไกล สู่ตลาดอย่างมั่นใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับชุมชนทั่วประเทศ เพราะทุกชิ้นงาน คือความภาคภูมิใจและทุกก้าวเดินคือพลังของชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดขอขอบคุณ กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปทุกท่านที่ร่วมเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาในครั้งนี้ด้วยความร่วมมือ ความตั้งใจและความภาคภูมิใจ ในอัตลักษณ์ของตนก่อให้เกิดเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์ และบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม มีคุณค่า และยั่งยืน ขอให้ทุกกลุ่มก้าวสู่ความสำเร็จ และต่อยอดผลิตภัณฑ์ สู่ตลาดอย่างมั่นคง พวกเราภูมิใจที่ได้ร่วมเดินทางและสร้างสรรค์ไปด้วยกัน